เลย เลยยกขึ้นเลย เดี๋ยววิ่งมาเลยบัดนี้ เลย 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 ไป เอาพี่ไป อ้าวเสือกขาด สายพานขาด สายพานขาด เสือกสายพานขาดคนไปเลยทุกคน ไล่โซไปอีก เลย มันบ่ขึ้นอยู่หรอกพี่
ขึ้นไปลูกแรก
ฮะ
เอาแต่ลูกแรกขึ้นขึ้นไป
บ่บ่ได้ขึ้นลูกนี่บ่ได้ขึ้นขึ้นไม่บ่ได้ขึ้น ดึงแต่ไม่อีกบ่ได้ว่ะ ลูกคนไหน เอาไปไหน มันฆ่าตัวนี้ไหม มันค้ำเฟรมมันไหม ส่วนเอาผีบ่ได้ป่ะไปไปพี่ ว่า ว่ามาเลย ไปไปยกขึ้นเลย มาบัดนี้มามา ยกขึ้นอีกพี่ ขึ้นยังไงขึ้นยังไง เอาแต่เสือกเอาแต่เสือกเลยบ่
ฮะ
เอาแต่เสือกเลยบ่ มามาเขาอีก เขาอีกเขาอีก กำเข้ามากำเข้ามา ของใน อีก เอาเลย เลยบัดนี้ ขาดบ่เสือกเอา ขาด <laughs> มันบ่คือสลิงเนาะล่ะ ขาดบ่หรอ แขวมันคมเนาะ
แต่มันก็บอกเจ้าขอทั้งนี้ลูกอะไรมา
เออมาบัดนี้ เลย เลย กำเขายังไม่เฮ้ยกำเขา เลย เออมันก่อแขวระบาดมาเลย ฮะดึงมันมาเลยมันก่อแขวมันล่ะตามพี่ ยกขึ้นดูพี่ <laughs> โอ้ยโอ้ยเรา ไปเอาดินใส่รถกัน เออ บ่ได้บ่ได้บ่ได้เออ นี่ไงมึงบ่บาดมาบาดนี่เขาล็อกแล้วบาดมาเลย ยกยกพี่เออมาบาดนี่มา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 เข้ามาอีกหน่อย เข้ามาอีกอีกเข้ามาอีก อีก เออย่างมาดึงมาพร้อม <laughs> ไปตักดินให้เขา ตักดินเขา ให้เขา เอามาเอามาตักดินก่อน ทั้งนี้จำแล้ว ว่าไป ว่าไป นะตักดินก่อน ตักดินใส่รถก่อนเดี๋ยวไปหาเสือกให้ลูกพี่แล้วก่อน เดี๋ยวรถขึ้นมาอีกหลายคันอยู่เดี๋ยวไปหาเสือกก่อน เดี๋ยวเราตักดินไปก่อนนะ งานฝรั่งต้องเฝ้าปานนั่นตี งานฝรั่งต้องเฝ้าตี บ่เฝ้าบ่ได้มันจะบ่โอนเงินบ่ นี่เดี๋ยวครบปุ๊บโอนเงินปั๊บเลยบ่ โอ้ รับเงินสดๆเลยบ่ กูดกูด <laughs> กูดกูดปานหมดแล้ว เดี๋ยวเคลียร์งานให้เสร็จดีอีกประมาณสัก คนละสองรอบ เสร็จสองรอบประมาณสักสิบสิบเที่ยว จบงานนี้เคลียร์งานหนาวงานไม่ไป มามาป๋ามา มานี่ร้อยหกห้า อ่าบ่มาบ่มาใส่แถอีกเด้นั่น อืมบ่มาเพิ่นใส่อีกไว้เพิ่นว่า ออกบ่ออกบ่ออกใส่อีก ใครอยู่ละแถมหน่อยอยู่ลูกพี่ ไปไปมาโนดโคตรแรง โคตรแรงเลยโคตรแรงโคตรจวดเลยนี่ ถึงแก่ๆได้นั่นแต่แรงนะ ไฟไฟบ่แรงเตรียมถูกแซงได้เลยแล้วว่า มีปลานี่แล้วก็ปลาโนด เจ้า เจ็ด อี เจ็ด อี หรือ เจ็ด ซี เจ็ด ซี หรือบ้างร้อยเจ็ดห้าเนาะ เอาพี่มา อันนี้มาเพิ่มใหม่เลยสมาชิกใหม่ แกก็เรียกปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนแถวนี้ละรถ รถแถวรถมุ่งนั่นละ ไปคือไทยเบิ้งไก่เนี่ยเอา ให้เบิ้งไก่ด้วย กล้องก็ซุ่มเองเลยดอก คือปั๊บหน้าใกล้แล้วเด้ มันใกล้แล้วว่าอีกนี่เครื่องต่อเครื่อง ยังไม่ครึ่งแปลง อันแดงๆว่ามันหินนะพี่น้องดินมันเป็นดินเหลืองหอดดินเหลืองเลยว่ายังไงซะ แต่หอดดินเหลืองก็ยังดินหน้าก็ยังสีงามอยู่ จากไฮ่อ้อยก็กลายเป็นหน้า บางคนจะกระเฮ็ดใจจากหน้าก็กลายเป็นไฮ่อ้อยเอาเฮ็ดกันไป แต่ไฟสิมักแนวใด อันนี้ก็อ้อยเขาเจ้าให้เขาเซาได้นี่ เซาอ้อยเขาเขาเจ้าน้ำโมลาดมาเท เนี่ยน้ำโมลาดดินมันเลยด้านดินมันด้านมันแข็ง เขามาน้ำโมลาดเขามาใส่ใส่ขาปวกใส่ขาปวกแล้วก็ให้ให้ใบอ้อยย่อยสลายไง เอาอีกว่าปะท้าอีกว่า ใส่หลายปานบ่แม่นดอกแล้วว่ะ <laughs> ตักหลายปานบ่แม่นดอกแล้วว่ะอบนี้ดอกแล้วว่ะ อันที่แถมบ่แถมบ่แถมเด้อนั่น บ่แถมดอกนี่ใส่หลายปานนี่ ยังโซ่ยังไม่ขึ้นเด้อเดี๋ยว คลิปหน้าภาพเราโซ่ขึ้นคือเก่าละ ยังบ่ขึ้นยังบ่ขึ้นเดี๋ยวเก็บงานก่อนส่งงานก่อนจังสิเอาโซ่ขึ้น เฮ็ดงานรอเดียวแล้วก็เฮ็ดมาแล้วบ่มีโซ่เอาโซ่กองอีกบ่นึงแล้วก็เฮ็ดมาแล้วคุณปู่ สวัสดีทักทายแล้วกับพี่น้องช่อง YouTube หรือยังนี่ยังบ่สวัสดีเห็นบ่ ยังไม่สวัสดีก็สวัสดีใกล้จะตอนใกล้จะปิดคลิปก็ได้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวว่ากันนะ ก็อยู่กับคุณปู่อย่างเต คุณปู่มีคอนเทนต์มีอะไรดูให้ดูมากมายดิ แต่รถคันอื่นก็เขาก็จะจวดอยู่หรอกแต่ว่าแบบคอนเทนต์บ่หลายคือคุณปู่นะ คุณปู่แล้วมีหยังเฮ็ดให้เบิ่งเสื้อไผ่หลายแนวพอนำเบิ่งเรานำไทยให้เบิ่ง บ่มันไทยแต่บาทห้างเด้บาทเฮ็ดงานกับไทยคือกัน เนี่ยคือบาทเฮ็ดงานของเรานี่เห็นบ่ ฝีมือคุณปู่ทั้งนั้นนี่ ฝีมือดีแต่รถไม่ดีไปหน่อย คันซ่ารถของเราเนี่ยคันกลางเก้ากลางไม้นี่ หาตัวจับยากว่าไงซะเขียดเขียดแถวน้องเรือนี่ หาตัวจับยากเลยลูกพี่นี่ ว่าสิจับเราได้มักง่ายเด้ พอเราเข้าป่านะเรามักกาเราเป็นคนป่าเงาะป่าซ่าไก่ไปหาตัวเรายากแน่หน่อย ไปลูกพี่ไป มันปั๊มแตกกันไปเรื่อยๆที ปั๊มแตกหรือสิ้นหัว อันนี้ใส่ไปร้อยเจ็ดห้าพี่น้อง นี่ตดไปบาทหนึ่ง ตดพุดไปบาทหนึ่งแล้วว่า แรงนะ เอฟ ซี F เอฟ ซี เก้า เจ ว่ะ เห็นว่าอันนี้ก็ตัวแรงนี่ แรงแท้นี่นี่แรงแรงแท้ๆนี่รถบริษัทนี่รถห้างนี่แรงแท้ๆ เอฟ อาร์ นี่ เป็นว่าสองสิบเป็นว่า เอฟ อาร์ สองสิบแล้วว่า ไม่รู้เป็นเครื่อง หก เอช เค หรือ สี่ เอช เค หรือ หก เอช เค นะตัวนี้นะ สองสิบสองสิบมันมีรหัสเครื่องสองเครื่องนะแต่บริษัทบอกพี่ด้วย แต่รถห่างเขาเขาใส่ยี่ห้อได้รถห่างมัน เป็นหกว่ะหก เอช เค ว่ะ หก เอช เค นี่ก็สองสิบคือกันเด้ สี่ เอช เค ก็สองสิบคือกัน อย่าเฮ็ดหยองเลยลูกพี่เขาสิมาก้อนโซ่เขาสิบ่ได้ขึ้น เดี๋ยวสิย่างไปยกอ้อยให้ตาแล้วไว้ มีภารกิจยกอ้อยอีกเด้ตอนค่ำๆของปู่ เดี๋ยวซ้อมชมรอบค่ำเรายกอ้อยให้เบิ่งแล้วว่า คอยกันย่างขามุมขาเมาอยู่ให้ก็ว่า ไปเอาเตาฟืนท่านออกจากเตาเด้มึงเด้อ โทษที่เด้อถ่ายให้เบิ่ง <laughs> หน้าหนาวพี่น้อง ช่อง YouTube ก็ลงวันละไม่หลายคลิปหรอกพี่น้อง ตัวนี้ไปไกลยังไม่หนาวออกนอกพื้นที่ไป ลมหนาวแรง วนเวียนอยู่กับคุณปู่เขานี่แหละ ออกงานคู่ขั้นนี้ได้แต่ว่าหังหน้างานแต่ละขั้นหังบ่บ่จวดบ่จัดบ่ฟาดเงานะครับก็ รถตักดินตักหยังก็ลอกหน้าธรรมดาจกสาธรรมดานี่มันก็เลยบ่เป็นตะ เคลื่อนย้ายไปบนอื่นนะรถ ส่วนขอนแก่นนี่เขาจะขุดดินน่ะมีอยู่มีอยู่คู่หม่องละบ่ขึ้นรถตักดินนะ ไปเอาโซ่ขึ้นต่อกับคุณปู่เพิ่นเฮา สมต่อกันคลิปหน้าเด้อขึ้นได้ไม่ได้ เพราะคลิปนี้ยาวเลยแหละ แต่เรื่องนะคุณปู่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวไปโซ่ขึ้นต่อคุณปู่กันไป